สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไปกิลมอร์มานะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับขายส่งนะคะ ไปซื้อปลาแซลมอนมานะคะสองชิ้นค่ะ ค่ะก็กิโลละ สี่สิบห้า ดอลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ เก้าร้อย เก้าร้อย กรัมนะคะ อันนี้ เจ็ดร้อย กว่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็ สามสิบหก ดอลค่ะ อันนี้ก็ สามสิบ ดอลนะคะเพื่อนๆ เราจะมาสไลด์แล้วก็ทอดนะคะ แล้วก็บางส่วนจะเก็บแช่แข็งนะคะ ค่ะ เรามาสไลด์กันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ นี่คือเป็นมาจากบริษัทกิลมอร์นะคะ บริษัทกิลมอร์เป็น เป็นร้านส่งค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับส่งขายส่งนะคะ คนที่เข้าไปซื้อได้ต้องเป็นสมาชิกค่ะ ถ้าเกิดว่าจะต้องการซื้อนะคะ ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คนที่มีกิจการร้านอาหารนะคะ ที่ไปซื้อค่ะ ถ้าเกิดซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาราคาจะแพงกว่านี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาหั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาแซลมอนก็ทานทานง่ายเนาะนะคะ ก้างเขาก็เป็นก้างแบบ อ่า ไม่ ไม่แข็งมาก ก็เอาออกได้ง่ายเนาะ ค่ะ แล้วก็เนื้อก็นิ่มนะคะ สามารถทำได้หลายเมนูนะคะ อาจจะทำแบบทอด นึ่ง ทำลาบก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำแกงเนาะ แกงเขียวหวานก็ได้นะคะ แล้วแต่จะ อืม จะทำเมนูแบบไหนนะคะเพื่อนๆ ลาบปลาแซลมอนก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะทอดง่ายๆเลยค่ะเอาสไลด์ไว้ประมาณ ชิ้นละประมาณหนึ่งครั้งสำหรับเอาออกมาทำอาหารค่ะเพื่อนๆ เอาแช่ช่องแข็งไว้ค่ะ เพราะว่ากิลมอร์เขาก็อยู่ไกล ไม่ได้ไปบ่อยๆค่ะ โอเค ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ ทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างไปล้างก่อนค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะทำให้มันชิ้นเล็กลงนะคะ เวลาทานจะได้แบบตักง่ายๆนะคะ เนื้อเขานี่จะนิ่มนะคะ คุณผู้ชมต้องใช้มีดที่ค่อนข้างคมนะคะ มันถึงจะไม่เละนะคะ โอเคค่ะเราจะทอด
We bought them ten dollars here.
เพื่อนๆคะ ก็ตั้งกระทะขึ้นนะคะ
For ten dollars.
ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ก็พอทีนี้ก็
Really?
ใช้ไฟ
But all of them
ค่อนข้างอ่อนนะคะ
I said, you see them, you see the green. It's what we want. We don't want the black one.
อันนี้เป็นกระทะเทฟลอนเนาะ
Yeah, let's go.
ค่ะ เราลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ อุ้ย มือจับก็ได้นะ ง่ายกว่า นี่ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็ปิดฝาไว้ด้วยนะคะ โอเค คุณผู้ชมคะ เราจะใส่มัชรูมด้วย แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นไว้แล้ว เห็ดกับหอมหัวใหญ่นะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศ ปกติก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ มะเขือเทศตอนนี้แพงแพง <laughs> ไปตลาดไม่กล้าซื้อ โลละสิบห้าดอลลาร์ เดี๋ยวหยุดกินสัก สักอาทิตย์ก่อนค่ะคุณผู้ชม จะใส่ลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ โอเค คุณผู้ชมคะ เราก็จะใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลือง นี่นะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ หยดลงไปที่นี่แหละ ที่เนื้อของเขานิดหน่อยนะคะ
Very cold. Warm up.
โอเค แค่นี้ละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาฝาปิดนะคะ นี่คุณผู้ชมฝาปิดไว้ เดี๋ยวมาดู กันอีกทีค่ะ
This is only fourteen degrees.
เพื่อนๆคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ นี่สุกง่ายมาก สุกไม่ยากนะคะ ปลาแซลมอนน่ะ ก็จะเสิร์ฟนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะ ร้อนๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ถ้าวันหน้าทำเมนูอื่นนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่า เราจะทำเมนูอะไรต่อไปเนาะ ค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปทานอาหารเย็นก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ปลาแซลมอนทอดค่ะ